เตรียมพบประสบการณ์ใหม่ในโลกของอาหาร กับ Heliconia Food Festival ตอนสวนสนุกแห่งอาหาร คุณจะพบกับเหล่า Celebrity Chef กว่า 70 คนจากทุกรายการ ทั้ง MasterChef Hell's Kitchen เชฟกระทะเหล็ก Top Chef ศึกพ่อค้าซ่า แม่ค้าแซ่บและ The Spoon ช้อนทองคำ
พบกับอาหารหลากหลายสัญชาติ
ไทย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และอเมริกัน ครบในที่เดียว
เมนูสูตรพิเศษแฮมเบอร์กทรัฟเฟิลซอสของผมข้าวซอยไก่จากเชฟเย็น และขนมปัง sourdough กรอบไส้ชีส3สไตล์ของเชฟปิ๊ก
พร้อมล้านแชมป์ The Spoon ช้อนทองคำอย่างเฮงหอยทอดชาวเลและตะบันตำ
ฝนตกหรือแดดออก เราจะสนุกไปด้วยกัน
กับ 3 โซนเด็ดทั้งความอร่อยและโชว์ทำอาหารสด
โซนทีครับ นั่งถ้วยหมุน ลองอาหารแปลกใหม่จากเชฟกว่า 25 คน
โซน Wonder Wheel ชิงช้าสวรรค์ชมวิว ชิมรสร้านดังจากเชฟกว่า 30 ท่านครับ
โซนไวกิ้งสนุกทุกคำเหมือนอยู่ในเรือไวกิ้งพร้อมร้านอาหารจากเชฟกว่า 20 คน
ห้ามพลาดกับความสนุกในครั้งนี้ และอย่าลืมพกร่มมาด้วยนะครับ
Heliconia Food Festival สวนสนุกแห่งอาหาร มาให้คุณร่วมสนุก 8-17 สิงหาคมนี้ที่ลานด้านหน้า centralwOrld